เอาที่มันยังเดี๋ยวอาตรงมันกินโพดอะ
อีฟอง
เออ
เออ ต้องว่าอีฟอง
ลืมข่าว
อยากเห็นน้องหง นี่ผู้อยากเห็นอ่ะ
เอามาเด้อซ้ำนมซ้ำเหียนอยู่นี่
อย่าให้เดินฮอดเลขแปดแล้วว่าเอาอยู่ซ้ำนี่แหละแล้วเจ็ดสิบเก้าปีแล้ว
เย้ เอ้ยเย้เย้ให้ฮอดแปดเด้อ
เอาว่าคันฮอดแปดสิบมันสิย่างบ่ไหว
สิได้ขั้นสิได้ขั้นที่พุงน้ำลานนี่
หวยอายมาค่ะหวยแอดตีหัวบอกอาดมาไปบ่ได้แม่หัวเขามันจุ่มปอดเขาใส่กัน อยู่กันว่า เป็นเขา
เนาะ เป็นหวดให้ แกงมันคือใส่ไก่
อืม
กินหลายขึ้นบางวันยังได้ยังไง
บัดนี้จังเลี้ยงยากๆทั้งหมอทั้งกะละมังทุบจนว่าแปรเรียบแปร ป้อนเขาก็ละเทียนสี่สี่สี่ อันนี้นั่นไปกินเขาต้นค่านั่นแอนมันนั่งอยู่หั่นอมเขาอยู่ได้นั่นแอน
เอออมเขา
นั่งกินอยู่เฮียนยายแหลมยายพันเลย ที่เตียง
อืม สามคนเนาะ แต่ว่าไอ้ไอ้บ่เห็นแล้วบ่เห็นมันแล้ว
ได้ลูกสองแล้วเด้
อ้วนก็ยังมีกำปื้ออยู่
ผัวกูน้อยเนาะเอ้
เจ๊
มันก็
หน่อยก็เจ้าของ
เออใหญ่
อ่าเขาเจ้าว่า ยายรอเลี้ยงหลานนะคะยายพะนะว่า
จ้า
อืม
เลี้ยงเลี้ยงบ่ได้แล้วบอกว่าโตเกี่ยวกับบ่ไป
แต่ เลี้ยงมัทุหลานนี่ล่ะ
แม่ตาน้อยดูคลิปเรียน
ออโต้ก็อุ้มบ่แกนแล้ว
กับพี่บอย เออ เห็นอยู่แต่น้อยเพียนเบิ่งใน TikTok
เลี้ยงใครใครออกมาก่อนก็เลี้ยงผู้นั้นล่ะ
เฮ้ย ข่อยว่าหมู่เจ้าไปบนไว้อยู่เดะนี่ มีการบนอยู่เดะคือจั่งบนให้หมู่ข่อยอั่น มักกันนั่นแหมบัดพอมักกันอีหลีไปแก้บน
เรียน
แล่นหาแก้บนอยู่นั่นแหม
ไปหาแล้วคนว่าแลนรอบสนามสองร้อยสามร้อย
นี่ก็บนได้ลูกอีกดีวะเนี่ย
บนหยังได้หลาน
ว่าหน้าตาแบบว่าคนอยากเบิ่งมาว่าหน้าตาเขาคือกันไหมบรรลุออกมาคือแบบ เป็นตาสั่งนะ
เริ่มเจ้านั้นมันบ่แม่บ่
ตุ๊กตุ๊กตาดิ
เมาแล้วนะตายยิ้มนะมันแม่คนเดียว
มื้อสิไปเชียงใหม่ เจ้ายอมรับว่าเจ้าส่งข้อความหยังไปหาเลา
ทรงย้อม
เออ เจ้าส่งข้อความไปหาเลาว่าจั่งใด
เพราะว่าเขาอยากได้หลาน
โอ้ย
โอ้ย บ่อายโอ้ย
อันนั้นก็ไม่บอกเด้พี่ไปแอบอะไร แม่เจ้าของส่งข้อความมา เอ้าส่งอิหยัง เราว่าเราอยากได้หลานว่าซั่นแม่แม่นหยังคือต้องส่งมามื้อสิไปเที่ยวอะจั่งซี้นะ วางแผนกันดีค่ะ
มีมีมีเท่านั้น ที่จะมีได้ แม่นบ่เคย
ร้ายมาก คุณแม่ร้ายมาก
อันมันก็บ่แน่บ่นอนเนาะคนเฮา ปึ๊บเดียววินาทีเดียวนึงยามันบ่เห็นหน้าลูกหน้าหลานก็อยากเห็นแต่ตัวมันทั้งเขียวเขาเขียวเขาหรือเปล่า คนเฮา
อายุมั่นขวัญยืนเด้อครับ
คนซุมื้อ
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ